สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเที่ยวทะเลนะคะ เรามาดูปลาโลมานู่นเห็นไหมปลาโลมาจับปลาโลมา
นี่
กุ๊ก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 นี่เป็นการเรียกปลาโลมา มันมานี่แล้ว
เอามาต้อง
ไม่รู้เดี๋ยวว่า
นี่จะบอกว่ามาแล้ว
ถ่าย
นู่นนู่นนู่น
ถ่ายรูปกันนะ
เราถ่ายวิดีโอนะคะ เดี๋ยวเราจะ Socialcam นู่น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 
ไม่ได้ดูข้างล่าง
มีก่อน
กุ๊ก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 
เนี่ยที
เละแต่เละพอแต่เดี๋ยวผมไปเนี่ยผมไปข้างนู้นแล้วมันไม่เจอ
ใต้ใต้ใต้ ใต้ใต้แต่
โอ้โหสุดยอด
เนี่ยแหละให้เละไปเรื่อย
นี่คือป๊าป๊านะคะ นี่คือแม่
นี่กี่มา
มันลงก่อนถ่ายไม่ทัน
เดี๋ยวมันก็ผมมายืนตรงนี้ลูกมาถ่ายนี่
ไม่เอาลูกเสียว
ยี่ยืนดีกว่าถ่ายแนวสูงมันจะเห็นชัดกว่าไปลงไปที่พ่อกล้าเดินไหม ยืนเลย
เราอัดวิดีโอ
วิดีโอใช่ไหม
พอแล้วนานไป